เป็นคีย์บอร์ดสู้บอสด้วย
จัดไป ตราบใดที่เรามีลูกโม่อยู่
เอ้ยผมไม่ได้มี <laughs> ไม่ได้เอามา
Be careful.
ระวังด้วย
ฮึบได้ยินเสียง ยังอีกเหรอ
อะไรพี่
แล้วปืนเราอ่อนจริงๆ
มันเวล8เลยโอ้โห
มีของให้เก็บไว้ตรงนี้ เฮ้ยมีอะไรวะสำรวจได้อะ บล็อกเกอร์
กองซูมอันนี้ไม่มีอะไร
ไม่มี มีไหม
อันนี้ก็ไม่มี
ไม่มี
อีกฝั่ง
ฝั่งหนึ่ง
อีกฝั่งไม่มี ไม่มีเลย
โอเคไปต่อ
ปืนพกผมนี่แรงนะแต่ไกลแม่งช้ามากเลย เหมือนตัวละครผมไม่เคยจับปืนมาก่อน
นี่ไม่มีของเลยเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย เวลาหลบจะจำไม่ได้กดแค่ปุ่มทิศทางหรือต้องกดสเปซเลยวะ
กด ด้านไปด้านหน้าพี่ W แบบถูกจังหวะด้วยนะ
ไม่ต้องกดสเปซใช่ไหม
ไม่
โอเค
ผมเคยหลบได้อยู่
จำไม่ได้ พอกดสเปซแล้วมันจะกลับหลัง
มันมีสองปุ่มอ่ะแต่ที่ผมรู้แน่ๆก็ W พี่ จังหวะมันใกล้จะฟันพอดี
ร่วง ปืนพกทั้งหมดแล้วต้องเปลี่ยนปืน เข้าไปข้างล่างเหรอโอเคไป
ใช่พี่ เพราะมีแค่ทางเดียว
อยากจะดูพวกไอ้เฟืองให้มันซ่อนอยู่ด้วย
เมื่อกี้ผมพยายามดูแล้วพี่
หากุญแจก่อนน่าจะต้องห้องนี้ก่อน มีซ่อนเปล่ามีซ่อนเปล่า
ใช่
ห้องนี้เป็นห้องตันจำได้
ได้เลย ใช่ห้องตันทั้งคู่เลยพี่แต่มัน ไม่รู้ว่า
ที่จะเปลี่ยนทางไปทางนี้อ้อมมัน เดี๋ยวหลังระวัง
ผมรู้
นี่โหลด ถ้ามันนอนอยู่ใช้มีดทิ่มมันดีกว่าจะได้ไม่เปลือง มีตู้เซฟมาตรงนี้
มีตู้เปิดได้ มีเหรียญ
200
220น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะ
ไป
มา นี่มันตามเนื้อเรื่องเลย
ไม่มีอะไร
มี
เฮ้ย
มีมอน
ได้ยินเสียง ทางไหน โอเค หันมานี่ แทงมัน
ผมอ้อมละมันก็คงเว้ย
เฮ้ยเจมหลังโอ้โหโดน
เฮ้ย อุ้ย
หัวข้างหลังตัวใหญ่ด้วย ยิงแผลมัน
อ้อมดีนะ
เฮ้ย ยิงแผลอยู่ ยังอีกเหรอ
ไง
เดี๋ยวเทลูกโม่แล้วทางนี้
คือมันตัวอ่อนจัดอะ
ต้องลูกโม่ อยู่เฉย เตะได้
เรียบร้อย
ได้กุญแจเก่ามา
เรียบร้อยพี่โดน
ช่างมัน
ถือว่ามันมีกระสุน ให้รับเยอะ
เราดูกัน ถ้าจะเก็บ พวก achievement มาเก็บนอกรอบก็ได้
Achievement อ๋อ achievement ในบ้านนะพี่
ไอ้ที่ห้ามโดนอะไรเงี้ย ถ้ารอบที่แกได้รอบต่อไปแกเป็นคนนำให้พี่อย่าโดนแค่นั้นไม่ยาก ได้กุญแจ ทำใจถ้ายิ่งเจอตัวบอสอะยังไงก็ยากไอ้ตัวนี้ไม่เท่าไหร่ไอ้ตัวยิงอะน่ะจะยากตรงนั้นแหละเพราะมันยิงไกล
ใช่ใช่ ใช่ใช่
ถ้าหลบยาก ไป
ไอตัวบอล ไอตัวบอลตัวที่สองตัวอะไรนะที่มันเป็นแบบเป็นตัวโล่ผมก็ไม่รู้
ไอ้ตัวนั้นหลบง่ายหลบแล้วสวนเอาเพราะท่ามันช้า
เอ้ย
เอาจริงตัวนั้นไม่น่ากลัวเท่าไหร่ แค่หลบท่าแทงมัน
ระเบิด ระเบิดซ้อน
บวกไฟฟ้าระเบิดล่อเป้าเนี่ยนี้ พร้อมแล้วบวก
เลยเป็นไง
อันแน่ เอาทีละตัว เฮ้ยตัวยิงตัวยิง
ยิงตัวยิงก่อนเลย
รอตัวยิง พี่เจยิงไว้พี่จะเตะนี่
ผมยิงตัวยิงก่อนเอ้ยกระสุนหมด ตัวด้านบนมี หลังพี่
โอ้โห
หลังพี่
เกลียดตรงศัตรูที่ชอบผมข้างหลังเนี่ย
ใช่ใช่เป็นไงพี่
ระเบิด ยิงตัวยิง ระวังตัวยิงตัวยิงมาแล้ว หมด ตัวอย่างใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยลบ ห้อยดีสิวะ เออ ไอ้ หมาเพียบ
โอ้ยนี่มันตัวราชา
ระเบิดตบตูม จะอยู่หน้าไปพี่ดูหลัง พี่จะใช้ โม่ซัดมัน
อุ้ยโดนเอือเรียบร้อย
บอกแล้วไม่ให้โดนมันยากเพราะศัตรูมันล้อม
มันต้องปืนแบบอันนี้ด้วยปืนแรงๆด้วย
หลังจะตายแล้ว เอ้าเฮ้ยเจ๊ มาตัว โอ้ตายชิบหาย
มาเพิ่มเลย ตายตายตาย
ศูนย์ก็หมด
ที่บันไดมี
โอ้โหมาแล้ว
ตัว <laughs> เอาละ เหมือนด้านบนมีนะเอ้ยพี่ด้านบนมา ตัวฟัน
ว่าย้ายที่อะตรงนี้มันจนมุมว่ะย้ายที่ดีกว่า ตรงนี้มันติดมุม น้อยมีที่เราโดดหลบไปได้บ้างกระสุนตรงนี้ แจ๋ว ถ้าไม่ใช่ตัวยิงก็ไม่เท่าไหร่หรอกมา
ด้านซ้ายตัวธรรมดา ตัวมีดนี้แรงจัดโดนที
โอเคเตะ โผล่มาแก้วเหรอ อ้าวโดนด้วยดีมาก
เอา
แทงแม่งแทงรัว
เอ้ย ทำไม jill เหมือนฟันเร็ว
ไอตัวนี้ jill ถ้าเป็น skin นี้มันจะฟันเร็วกว่ายิงปืนพกไว
อืม
มันจะถนัดปืนพกด้วย
ไอ้ตัวเน้อตัวน้อย
พี่เจอตัวข้างในตัวนึง เตะ แทง เล็ก เฮ้ยเอ้ย เตะ ไม่ทันหรอก
ก่อน
เฮ้ยระวังตัวเล็ก เฮ้ยเตะ มาอีกตัว ฝั่งนู้นเดี๋ยวขึ้นข้างบนก่อนไหม เผื่อหากระสุนเพิ่ม
เหมือนจะมาอีกหนึ่งตัว
ใช้ยา มีกระสุนข้างบน2กล่อง
ก็คือผมไปเตะนี่ก่อน
ไปแยกกันเลยก็ได้พี่อยู่ข้างบนเฮ้ยเจอตัวเล็ก รีโหลด โอเคเตะไอตัวเล็ก เจอจระเข้ฟาดหาง jill หน่อย เรียบร้อยเฮ้ยมัน spawn มาข้างๆอีกแล้วชอบ spawn มาข้างหลังพวกนี้นี่ เฮ้ยตัวบอส spawn มา
บอสเลยเหรอพี่
พอมาหลังพี่ด้วยพี่ต้องหลบ อยู่ชั้นมันเหมือนได้ยินเสียงอยู่ชั้นบนนี่แหละ
ใช่ใช่
กำลังตามพี่มานั่นน่ะข้างในมาอะไรไหม เตะ
ทางนั้นแหละ
อ้าวมันไม่ได้เตะไม่ได้ มันติดเหลี่ยม หมดยังวะพวกลูกกระจอกเนี่ย
เอ้ย นั่นบันไดมีพี่ลูกกระจกไหม
เดี๋ยวพี่จะดูตัวบอสทั้งนั้นอ่ะ
ใช่พี่
มันยังติดฉากอยู่ โดน เกมมาแล้วหนีก่อน อันนี้ตั้งหลักใหม่
ครับอันนี้ยิงได้อยู่
เฮ้ยเจอตัวเล็กข้างนอก เตะ
มาเร็ว
เสร็จไปอีกหนึ่งตัว
อุ้ยอย่างเร็วอย่างเร็วมาอย่างเร็ว
ได้กระสุนบางน้ำ มีมาอีกตัวเหรอ ตัวบอสอยู่ข้างบนนะเจมส์บนหัวแกระวัง
อยู่ด้านล่างพี่กำมอน
เจมส์บอสกลางไปทางแก เอาอยู่ล่างอยู่ล่างโอเคแล้ว โดน โดน โอ้ยหัวมันสายยิงยาก เฮ้ยตัวอะไรวะเอ้ากับดัก
เออ
มายัง
ผมยิงตัวกระจกเอากระสุนมัน
ฮึบระดบ
กระสุนอะ
หมาเปล่า
มาที่ผม
โอเคพี่จะได้เอากระสุนปืน กระสุนปืนสองอัน ในห้องที่มันมาน่าจะมีกระสุนอีก จริงๆด้วย เอาไม่ใช่เป็นแต้ม1,400โคตรคุ้ม ไปหาบอสเลยแต่บอสแล้วใช่ไหมเนี่ย
เยอะ น่าจะใช่นะพี่
มันชอบทิ้งกับดักไว้ใช้มีดฟันได้ไหมกับดัก
เหมือนจะได้นะ
ได้โอเคสวย ไหนวะ
ที่ผมที่ร้านอาหาร
ไล่ไล่ไล่แล้ว
เอ้ย
เฮ้ยเตะเตะ
เหี้ย
โดนจะตายแล้วนิดเดียว
จาก
เรียบร้อย
ปาดกันเยอะเลย
ไป ไหนเราน่าต้องซื้อกระสุนเพิ่ม ยังมีตัวเล็กอยู่ สองอัน เตะ เตะก่อน
ใกล้ นี่ไงนี่ไง
พกทันได้เหรอเนี่ยมึงนะ ไม่สนนะฟันต่อเนื่องของอาวุธจ้า
ของอาวุธ
เฮ้ย อ๋อนึกว่างอกมาใหม่
ผมได้กล่องอาวุธไอเดียเราได้กล่องอาวุธ เนี่ยผมยังไม่รู้เลยเสียงกระจกแตกมันเสียงอะไร มันเป็นเสียงฉากด้วยนะ
อือฮึ นี่มีอันแน่จะซ่อนเหรอ
แต่
เฮ้ยอันแน
โอ้
่ โอ้แต่นี่ตัวอื่นนี่หว่า
เฮ้ย นึกว่ามี
ลูกโม่กูจะหมดแล้วกูต้องออกไปซื้อ จบด่านนี้กูต้องออกไปซื้อ ร้อย ทางนี้มีของเปล่า
ไม่ ไม่เลย
ลูกโม่หมดแล้ว
ตอนนี้กระสุนผมเหลือแต่ลูกซองที่เยอะ
เดี๋ยวเราเช็คไอ้ที่ข้างล่างน่าจะมีอยู่ อีวะ
ไม่น่า
ผมมีอะไรซ่อนอยู่บางทีมันชอบซ่อนอยู่ตามหลังคา
ใช่
โอเคไม่มีแล้ว
At least I'm still alive. That was great!
อืม ถ้าแบบ ถ้า quest แบบว่าจากที่แบบไม่ต้องโดน damage กลับ คือแบบ ให้โดนห้ามแบบต่ำกว่า50%เลือดอ่ะ ก็คงดีเงี้ย
ไม่ภาคนี้ยากแต่ภาคสองไม่มีอะไรอย่างนี้หรอก สีทอง
ผมเคยเล่นนะภาคสองอะแต่ผมก็ไม่
ภาคสองง่ายกว่านี้ raidmode ภาคสองมันไม่มี